เอาเข้ามาเพิ่มให้เพิ่นอีกสมมุติเลย
โดย
เลยเจ้าสเปคข่าวสารอีก
แม่นเพราะว่า
โดย
เอามาให้ตั้งแต่พุ่นเลยเนาะเราย้านเข้าเพิ่น
โดย
ถือเอาถือไปได้บ่บัดนี้ เออ ไปบ่าวท้าจะแบกข้าวบัดนี้เจ้า
<laughs> โดย
ตั้งใส่คอไปเด้อ ได้บ่บัดนี้เอ็ด
เอาเนาะได้
กระเปื้อกระเปียซ้ำบ่
จากก็ห้องทาง
เจ้าไปเหยียบเชือกฟางได้บ่ท่าขอยันเด้เนาะเครื่องของเชือกฟางได้จะถือไปยังสายสิญจน์เจ้านั่น
โดย ให้น้องมวยก็
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านแม่น้องมวยคือเก่าเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายฮักเนาะอยู่ทางประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะฝากเงินส่วนหนึ่งมาให้สาวมุกดาซื้อพวกข้าวสารอาหารแห้งให้ทาง ครอบครัวแม่น้องมวยแล้วก็ ทางบ่าวพัดเพิ่นเนาะโดยก็ถือว่า ครอบครัวนำมานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ3-4ครอบครัว เอ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนเพราะว่าที่คลิปนั้นเราเปิดไปก็แม่เพิ่นยังบ่ทันได้กลับมาแต่หาซื้อยาว่าซั่นเนาะบ่ว่าอาการเอื้อยเพิ่นเป็นแนวใดเนาะเห็นเบิ่งแต่ในคลิปเพราะทางสาวมุกดาก็บ่ได้ลงมาเนาะมีแต่มื้อนี้ก็มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทางสาวมุกดาก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลยก่อนอื่นทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะผู้รักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าคอยซอยเหลือแล้วก็ support ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาให้เป็นทางสะพานบุญแล้วก็ซอยเหลือทางสาวมุกดาเนาะแล้วก็ทาง FC เพิ่นก็ support เบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้ FC จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะอ่ะ ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้าบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปซบน้ำกันเนาะบัดนี้เนาะโดย อ่ะไปเบิ่งกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต อยู่บ่นี่ เอ้าแล่นมาทางใดบัดนี้อ้าวป้าแล่นมาใส่เลยบ่อีหล่ะอ้าวสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยป้าไผอันนั้นใช้เบิ่งมาหาแม่ก่อน โต หาบน้ำบ่นี่เนาะ โดยอ้าวสบายดีเด้อเอ้ย เป็นจังไดเด้คือว่า หาบน้ำหาบในบัดนี้บ่เมื่อยบ่นี่
หาบ อ้าวเมื่อยอยู่แต่ว่าอยากให้มันส่วงแล้วก็ย่างไปลูบไป
เอา <laughs> อยากให้มันช่วงว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย อยากให้มันส่วงแบบเฮามันเจ็บหัวเฮานั่งหลายมันก็ มันบรรยากาศบ่เข้า
โดย
ย่างไปตักไป
โดย อ่ะสามารถมานั่งพี่ก่อนเนาะมานั่งเซาเมื่อยกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะนั่งนี่คือเก่า
สิไปพามาเฮ็ด
<laughs> โดยอ้ายเอาๆ โดย อืม อ่ะหนิบไมค์ดูบาดนี้
โดย
โดย เป็นไดคือได้ยินข่าวว่าบ่สำบายเอื้อย
โดยเป็นแบบเป็นวิน
เป็นวิน เป็นได้จักมื้อแล้วหั้นน่ะ
เฮาก็เป็นได้4มื้อนี้มื้อนี้เฮาหาก็ลุกย่างได้ปกติแต่ว่าคันนอนน่ะมันก็หมุนแบบว่าหมุนก็เป็นวินเลย
อ๋อ เคยเป็นเรื่อยอยู่บ่อาการแบบนี้น่ะ
โดยเป็นตลอด
อ๋อ
บางเทื่อก็เฮาล้มอยู่หลักแปดเทื่อหนึ่งแล้ว
เอ้าสร้างว่าแท้เนาะ
โดย
พอดีเขามาหาน้องมวยรอบแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่อยู่ว่าซั่นไปซื้อยาบ่เอื้อย
โดย
เด้
โดย
สำบายดีเด้
โด
โดย
ยทางบ่าวทาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยบ่าวทา
อเนาะโดย โดยสำบายดีเนาะ
นั่งๆซะบ่าวทาเฮานั่งนำกันก่อน
โดยโดย อ้าวเสียนปักก้นได้สมุกนี่
ฮะเสียนปักก้นบ่ระวังมันตำดากเด้อซั่นนะ
เออ
โดยเนาะ
<laughs>
โดย
โดย พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่หรือยัง
พาลูกกินแต่เช้า
อ๋
กิน
อ๋อ
อ
ของกินลุงเฮิมเพิ่นซื้อมาฝากเมื่อวานนี้โดย
อ๋อโดยโดย
อืมๆๆ
แม่น้องมวยเป็นหยังอันนี้เป็นโควิดบ่
เป็น บ่แม่น แม่น้องมวยเป็นวินธรรมดา
<laughs> เออแล้วเป็นวินเนาะ
เป็นวินอ๋อคือ
โดย
ถือคิงไข่นำบ่เอื้อย
ปากอยู่ดอก
ก็น้อยหนึ่งแต่ว่าแม่น้องมวยเป็นคนแบบว่าบ่แม่นสิเป็นนอนแบบติดสาดติดหมอนแบบต้องไปหั้นนะ
อ๋อ โอ
อ๋อต้องแบบว่าพื้น
้
โดย
ไป
โดยแม่น้องมวยบ่มัก
โดยโดย
อืม
นอน
อ
โดยนั่งได้อยู่แต่ว่า
ืม โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไข้เท่าใดก็ยังบ่ค่อยนอนปานใดดอก
อ๋อ
โดยโดยเนาะ
ก็ถือว่า บืนไปนะบ่าวทาย
อืม แม่นแม่น
หาบน้ำมากินนี่ว่าอ้าวเป็นอยู่คือหาบน้ำข้อยอยากให้มันช่วงเพิ่นว่า
โดย
อะฮะ
<laughs> ข้อยน่ะย้านเพิ่นล้มข้อยล่ะเป็นห่วงเพิ่น
โดย
เนาะโอ๊ยเนาะ
<laughs> อยากให้มันช่วงเพิ่นว่าซั่นเนาะ
อาบน้ำอยากให้มันส่วง
ย้าน เพิ่นอันนั้นนะไปตักน้ำสร้างบ่หรือน้ำหนอง
โดย น้ำสร้าง
ย้านหัวทิ่มลงไป
โดย
แม่นเนาะ
<laughs> โดย
โอ้คิดลงไปพอแรงแน่เนาะเป็นวิน
ตักน้ำมา
โดย
โดย
เนาะ
คือว่าเราเป็นแล้วก็บ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆอยากไปแบบให้มันส่วงเลยให้มันเซาโดยเรา
โดย อื มโดยโดย
อืม
นั่งแล้วมันหนักหน่วง
ต้องไปเนาะ
โดย ก็ต้องไปตลอด
โดยโดย
โดย
แม่น
โดย
เป็นจั่งใดไปหาหมอ
เราไปซื้อ
ไปซื้อยา
ไปซื้อยา
ยา
โดย
อ๋อ
อยู่ในให้สาวหล้าเพิ่นพาไปมื้อเช้านี้โดย
โอ
นี่ใช้ได้ยาหยังแหน่ให้เอื้อยมาเบิ่งดู
้โดยโดย
มาให้เบิ่งลูกยาดีวิน
หะ
เบิ่งเนาะ
แล้วก็ยาดีกระเพาะหั้นนะ
อ๋อเป็นกระเพาะนำบ่
โดยกับอันยาติดหัวแหน่มาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีแล้วยาปลาร้ากับอัน ยาอันฟรีๆน่ะมีอยู่วานนี้บ่
อา
โดยโดย
จันก็เอาให้
ๆๆอ๋อโดย
โดย ก็เลยซื้อส่ำนั้น
อืม ก็เบิ่งแต่ในคลิปเนาะว่าอันป๊าดติดแผงโซล่าร์เต็มอยู่เนาะ
โดย
เป็น
เนาะ
นี่
หยังเด้อันนี้วะ
<laughs> ยาดีวินเรากินแบบนี้โดย้เราบ่กินเป็นเม็ดเรา
โอ
อื
มีแต่แช่เอา
เออๆ
ม
อันคันเพิ่นเอิ้นว่ายากันฉี่บ่วะเนาะ
แม่น
โดย
กันฉี่บ่
อยากกัน
<laughs> เราก็บ่รู้โดย
เออยาพดแหล้วเนาะ
<laughs> โดย
อันเป็นอันคันกล่องมันน่ะเป็นออกส้มๆเนาะ
อืม เบิดเท่าใดก็อันนี้น่ะเอื้อย
เบิด 35,000
เบิด 35,000เนาะ
อืม
โดยกับอัน
อันนี้ก็ยา ดีกระเพาะอัน
ยาก็ โดยมันมี
ดีกระเพาะ
ดีกระเพาะตัวนี้
เคลือบลำไส้
โดย
เกือบลำไส้เนาะ
เป็นกระเพาะนำว่าซั่นเนาะ
โดย ว่าเราบ่มีรถแล้วเราโทรหาสาวหล้าให้พาไปแห
อืม โอ
โดย
น่ว่า
้โดยโดยโดย้
โอ เพราะว่าคือว่าล่ะเราบ่มีรถเนาะไปทางใดก็
โดย
แม่นแม่น
ยากยากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังดีที่ว่าเพิ่นพาไปเนาะ
โดยเพิ่นก็ว่ามีหยังก็โทรหาเด้อแม่น้องมวยว่า
เออ
โดย
อืมๆๆ
เราก็เคยช่วยเพิ่นเพิ่นก็ช่วยเราแล้วก็เลย
โดย
เออ
เพิ่นก็
ต่างคน
อืม
เอ็นดูเราเราก็
ต่างช่วยกันเนาะ
เพิ่นมีน้ำใจแหน่เราก็มีน้ำใจหั้นแหละต่าง
อืม เออๆ
โดย
เออ
คนต่างนั่นโดย
โดย
โดยต่างคนต่างเบิ่งกันเนาะ
โดย
แม่น
เออๆๆเอาซะบัดนี้เดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาเครื่องเอาของบ่บ่าวทา
แม่นแม่น
จะซื้อหยังมาให้เพิ่นน่ะ
เป็นข้าวต้มขนมเด้อสมุกเอ้ย
เออ
โดย
เว้าปานน้องหมวยเห็นเด็กน้องหมวยเป็นเด็กน้อยอีกแล้วข้าวต้มขนมเนาะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> เพิ่นว่าย้านน้องหมวยอั่นบ่ค่อยได้กินขนมบ่
โดยเนาะ แม
เออ่ไกล
น
โดย
ร้านค้าบ่
โดยโดย
เออเลยซื้อขนมมาให้บ่เออไปซะไปเบิ่งดูอีหล่ะในรถน่ะมีหยัง
ไปซะเนาะ
แม่นบ่ถุงขนมเนาะถุง
โดย
เนาะ
ขนมใหญ่ไปจัก
<chuckles>
อืม
<laughs> อืม ไปพากันไปเบิ่งพู้นแหละรถก็จอดอยู่พู้นเนาะ
โดย
ก็ใจเนาะ
อืม ไกลบ่วะ
ค่อยๆเหยียบระวังเหยียบด้วยกระปูเนาะบ่ขากันนี้
<chuckles>
<laughs>
เหยียบ
เกือบ
โดย
ด้วยกระปูกันเนาะ
หงายบ่
<chuckles>
เออ
อ้ายเนาะ โดยโดย
เอาบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
จะเอากันได้อีบ่บาดนี้ อืมไปเบิ่งดูมีหยังบาดนี้
โดย
<laughs>
เนาะ
อา
เอา
<chuckles>
เอาข้าวมาเพิ่มให้เพิ่นอีกสมุกเอ้ย
โดย
เลยเจ้าสเปคข้าวสารอีก
แม่น แม่น
เอ
โดย
เพราะว่า
อ
เอามาให้ตั้งแต่พุ่นเด้เนาะเราย้านข้าวเพิ่นเบิด
โดย
เลยเบิ
<chuckles>
โดย
ดแล้วบ่แต่กี้เอามาให้ตอนนั้น
ก็ยังอยู่แม่น้องมวยก็แบ่งให้หมู่กินนำอยู่แบบว่า
เออ
ก็ข้าวเพิ่นเอามาให้ยังส่ำนี้แหละ
อ๋อ
แม่น้องมวยกินเองแหน่แบ่ง
อืม
โดยโดย
แหน่โดย
เออๆๆเออ
โดยโดยเนาะ
แล้วก็กับข้าวสบุนเอามาให้แม่น้องมวย
อ
อื
โดย
ื
มโดยโดย
มโดยอ้าวดีแล้วถือว่าหลายคนช่วยกันเนาะบ่ทา
โดย
แม่นๆช่วยกันคนละไม้
โดย
โดย
คนละมือเนาะ
ขอเบิ่งบ่ทาแล้วสิได้แบกข้าวสาร
โดย <chuckles>
โดยเอามาเลยครับเพิ่น
<laughs> โดย
โดย
มาเดี๋ยวข้อยจับกล้องให้มา
ให้พวกเพิ่นเอาตัวนี้ก่อนเนาะโดย
โดย
โดยอา
แม่น้องมวยพวกเอาพวกนี้ก่อน
อุ เอาลูกเจ้าเอาตัวนี้
โดย อาถือเอาถือไปได้บ่บัดนี้ เออ เออไปบ่ทาจะแบกข้าวบัดนี้เจ้า
<chuckles> โดย
เนาะ
<laughs> ตั้งใส่คอไปเด้อเด้อ
<chuckles>
<laughs> ได้บ่บัดนี้เอ็ด
เอาเนาะได้อยู่ดอก
กระเปื้อกระเปียซ้ำบ่ <laughs> เจ้าไปเหยียบเชือกฟางได้บ่ทาขอย้านเด
จากก็ห้องทางส่ง
โดย
้เนาะเครื่องของเชือกฟางได้จะถือไปยังสายสิญจน์เจ้านั่น
โดย
แม่น้องมวยก็จมบ่ได้
<laughs>
ยังลำบากเพิ่นอีกอยู่
เลย
ขอโทษเด้
ซอยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ
อ เพิ่นเอามาให้แล้วก็ยังเอาบ่ได้
<laughs>
เพิ่นหนักแล้วอันนี้
เออตั้งไว้หันก่อนก็ได้ล่ะเออ
อย่าเข้าในลูกเพิ่นหนักลูก
บอกว่าตั้งหันก่อนเออ เออ
อ่ะ
เอาวางหันก่อนก็ได้เออ
เอาอีกก่อน
เดี๋ยวเบิ่งในของในคลิปกันก่อนเนาะ
โดยโดย
เออเอาบ่ทาเอา
มาเนาะ
เป็นจังได๋บ่ทาหายใจลงอันนั้นอยู่บ่
โดนอยู่สองหมอกเลย
<laughs> ก็เบิ่งสภาพเจ้าคือสิบ่รอดแท้ซะดอก โต เอา อือฮึ เฮามาให้เพิ่นตะกี้สอบหนึ่งก็จนลืมบ่ทาเอ้ย
แม่
เลย
แต่โดนฮอดอยู่จัก2เดือนที่แล้วเนาะ
เลย
ฮอดอยู่ได้เขาว่าแซวเพิ่นก็กินข้าวบ่เปลืองปานใดเนาะ คือว่าแหละสองคนกินพ่อแม่
โดย
ของคนกิน
พี่น้องเอ้ย
ส่วน
อา
หลายแม่น้องหมวยก็สิแบ่งให้หมู่นำเพราะว่าเรา
อืม
ก็สองคนก็
บักละ อย่าปากเด้อ เออ
คือพ่อเพิ่นผู้นี้แม่น้องหมวยก็แบ่งให้เพิ่น
อืม
เป็นหนี้เป็นไข้เพิ่นก็บ่มีเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อืมเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเป็น
โดย คือว่าเราก็เว้าว่าในนามเป็นลูกไผ่เพิ่นเนาะแต่ว่าถึงเพิ่นสิเป็นพ่อเลี้ยงก็เพิ่นยังมีพระคุณกับเรา
โดย อ๋
โดย
โดย
อโดยโดย
เราก็แบ่งปันเพิ่น
อืม โดย อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย อาดีแล้วดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเป็นจั่งใดอีหล่ะ
มีหยังก็ช่วยกันเนาะ
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ขนมซบใหญ่บ่ <laughs> ขนมซบ
โดยเนาะ
อืม
ใหญ่บ่ทาเนาะ
โดย
จัดสเปกให้น้องมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะข้าวสาร50โลกับไข่แผงหนึ่งแล้วก็ น้ำมันปลาป่อง
วันนี้คือสิ ได้โดนเติบดอกสมุกเลย
โดยกับมาม่าแหน่
โดย
แม่นเนาะ
ข้าวต้มขนมแหน่เนาะ
โดย
จนลืมเลยแล้วบัดนี้
โดย
แม่น
<chuckles> โดย
<laughs> โดย
โดย
ย้านแต่คนละกินบ่ทันบัดนี้เนาะ
แม่นเนาะ
โดย
จัดข้าวใหม่ได้เด้หั้น
ข้าวไหม้เด้นี่จัดข้าวไหม้ให้อีกเนาะนี่
โดย
มันสิมีข้าวเก่ากับข้าวใหม่แล้วข้าวเก่ามันสิราคาเท่าใด600,000
เพิ่นว่าข้าวไหม้
600,000คือกันหั้นต้นๆเนาะ
แม่น
ตัวนี้650,000ตัวนี้ แต่ว่าอยู่พี่มันสิแพงกว่าแม่นบ่เอ่ย
โดยแพง
แพงกว่าเพราะว่าตอนนั้นให้บ่าวทา
อยู่พี่ มาถามมาซื้อที่ 700,000เนาะ
720,000 บ่บ่าวทา
โดย
แม่น
ห่างกันก็70,000เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็พากันมาแต่เช้าๆเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
เพราะว่ามาก็ย้านอ้ายบ่าวทาเพิ่นลัด <laughs> โดยต้องพากันมาแต่เช้า
โดย
ก็ถือว่าดีแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็หลายผู้หลายคนให้การช่วยเหลือเข้ามาเนาะเอ้ยเนาะ
โดย หรือว่าซอยกันเนาะสามโมงเนาะ
โดย
คนละไม้คนละมือ
ช่วยกัน
โดย
ซอยกัน
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็คือมื้อนั้นแหละที่ว่าเราได้เผยแพร่ลงไปเนาะ
แม่น
ถามเพิ่นว่าอยากได้หยังหั้นนะบ่าวทา
โดย
ที่แบบว่าต้องการที่สุดเลยหั้นนะ เพิ่นก็ว่าเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละเพิ่นว่าเนาะกับข้าวกับน้ำเพราะว่าช่วงนี้เราก็
แม่น
บ่ค่อยได้ไปทางใดเนาะบ่ค่อยได้หากินทางใดว่าซั่นซะหั้นนะ
อันนี้พอได้กินเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้อง
สมมุติเนาะต้มไข่ต้มหยังเนาะ
<laughs> โดย
โดย
พอได้ตื่นอันนั้นก็ต้มไข่เนาะ
ต้มไข่ใส่หมี่นะ
โดย
แม่นต้มไข่ใส่หมี่
โดย เอ้าบาดนี้ก่อนอื่นก็ให้ทางแม่น้องมวย แล้วก็น้องหมวยเนาะขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้อเด้อเนาะเพิ่นก็
โดย
โดย
มีน้ำจิตน้ำใจช่วยลูกช่วยหลานเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดยก็
โดย
มื้อนี้ก็แม่น้องหมวยก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ว่าอยู่ลาวเนาะโดยก็ขอ
โดย
โดย
ขอบอกขอบคุณเพิ่นเด้อที่ว่ามาเป็นสะพานบุญให้แม่น้องหมวยเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ได้ก็ความไข้บ่ให้มีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงก็ขอบใจสาวมุกดากับบ่าวถานำมื้อนี้
โดยเอื้อย
โดย
ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่เงินแต่คำเด้ออ้ายเด้อเอื้อยเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้
โดย
โดย
อโดยขอบพระคุณหลายๆ
สา
คู่คู่คนโดย
ธุเนาะ โดย อืมอ้าว
ถามน้องหมวยมันอยู่บัดนี้ มีคนเป็นอยู่บ่อีหล่ะ
<laughs> เอาน้องหมวยบ่
ก็พอเป็นอยู่
อาจัดดูจัดดูบาดหนึ่ง
โดยเอาจัดเอาลองเบิ่งเนาะ
ก็
อา
ขอบใจหลายเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีช่วยน้องหมวยมื้อนี้ก็ น้องหมวยก็ดีใจแรงกุ้มโดนเติบแล้วแหละมื้อนี้
<laughs> ความในใจอยากบอกแล้วนี่เนาะ
แม่นๆเนาะ
โดยดีใจหลายก็
<laughs> โดยอีหล่า โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อตื่นลุกมาให้ได้เงินก้ำเงินแสนให้อยู่ดีมีแรงก็ขอบใจ
อ๋อ มาเซา
เอื้อยและอ้ายทั้งสองนำ
โดยเนาะ
โดย
โดย
สาธุพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สาธุเนาะ
โดย
ดีใจแรงเพิ่นว่าคือสิกุ้มดนเติบ <laughs> จนลืมเนาะ
โดย <chuckles> แม่นๆ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือสิเป็นพวกข้าวนี่ก็คือสิบ่ได้ค่อยซื้อปานใดแม่นบ่เอื้อย
โดย
พอมีพี่น้องชาว YouTube เราเนาะผู้นั้นผู้นี้ให้การช่วยเหลือเข้ามาเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อย
แม่น
โดยแม่น้องหมวยก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าเราก็บ่มีต้นทุนเนาะก็พอได้ข้าว
โดย โดย
โดย
ได้น้ำกินก็ถือว่า
ว่าไคแน่เนาะ
สาธุโดยบุญคุณ
โดย
อืมแม่น
โดย
ค่าข้าวก็บ่มีอิหยังก็บ่มียังกระเต็กเลยเนาะ
โดย
ข้าวนี่คือหลักเลยเพราะว่าอยู่พี้หั้นมัน
โดย
แม่น
แพงเนาะเอื้อยอ
เพราะเพิ่น
โดย
า
เราสิไปหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
โดย
โลหนึ่งเนาะเป็นข้าวสารก็แพงในสมุกเอ้ย
อืมแต่ก่อนๆนี่เคยหาเงินหาคำแต่ยังบ่ทันได้มีช่อง YouTube เข้ามาเคยซื้อบ่เอ่ยแบบสอบ50โลนี่
แม่น้องหมวยมีแต่ซื้อเทื่อละ10โล5โล
อ๋
อืม
โดย
อบ่เคยได้จักเทื่อแม่นบ่
โดยแม่น้องหมวยบ่เคยเอาเป็นสอบแบบว่าเราก็มันบ่มีต้นทุนหลายแล้วก็
อือฮึๆ
แม่น อันนี้เรามีเงินเราก็เอาไว้เฮ็ดแนวอื่นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ซื้อพอได้กินเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
ถือว่าเราก็
ซื้อของอยู่ของกินซื้อแนวอื่น
ดีหลายที่เพิ่นเห็นในเมตตาในมื้อนี้เรามีอยู่มีกินมีใช้เนาะก็ขอบัวขอบคุณเพิ่นทุกช่องหรือว่า
อ๋อ โดย โดย
ทุกแห่งทุกคนที่ว่าชมแม่น้องหมวยอยู่ก็ดีใจหลายให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงโดย
อื มโดย
ถือว่าเราก็บ่มีเนาะที่ผ่านมาเราก็พา
โดย
โดย
ลูกอด ไปหาซอกหาอยู่หากินเราก็พอได้แต่กินก็บ่กุ้ม
อืม โดย
คือในมื้อนี้ก็ถือว่าดีใจแรงหลายโดยขอบคุณขอบใจหลายๆแบบ
โดย
ดีใจจนอั้นบางเทื่อก็ไปนั่งไห้ผู้เดียวดีใจแบบเราคิดมาแล้วเราดีใจแบบมีคนมาช่วยเราผู้ใหญ่ใจดีว่าให้เราได้อยู่ได้กินเนาะ
อ้าว อืม คันสิว่าแล้วก็
ถือว่าดีใจหลายโดย
เราคิดเห็นความหลังด้วยเนาะความหลังเราบ่มีหยังหั้นนะบ่ทา
โดย
และพอทีนี้คือช่วงแบบนี้แหละเราก็บ่มีคือกันบัดนี้แฮ่งมาขาดเสาหลักอีก
โดย โดย
บัดนี้เดคิดได้บ่ทาเอ้ยเนาะจักแบบว่า
แม่นเนาะ
แรกๆนี่เอื้อยเพิ่นนี่ก็คือสิกลุ้มใจอยู่จักสิไปต่อกันจั่งใดเนาะกับลูกเนาะเพราะว่าขาดเสาหลัก คิดยากอยู่แต่ก็อย่างน้อยก็ยังว่าเป็นผลบุญที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาหั้นแหละ
ก็คืออัน โดยคือเมื่อวานนี้เพิ่นบ่พัดว่าแม่น้องมวยดีใจนำข้อยบ่แม่น้องมวยก็เป็นไข้แหน่ก็ไปนั่งอยู่ข้างในผู้เดียวเนาะแบบเราเป็นไข้แหน่แบบเราก็ดีใจนำเพิ่นอยู่แต่ว่าเราก็คิดเรื่องอื่นหลายกว่า
แม่นเนาะ อืมโดยโดย อื
เราคิดว่า
อืม
ม
เรามันขาดคนหนึ่งไปแบบว่ามันก็คิดหนักอยู่เวลาเราเป็นเจ็บเป็นไข้แม่น้องมวยคิดอยู่เป็นธรรมดา
อืม
โดยโดยเนาะ
โดยแต่ก็บ่ได้คิดว่า
แม่น
น้อยอกตกใจที่ว่าที่ผ่านมาเราก็ทุกข์มาอยู่แล้ว
โดย
โดย แบบเราคิดมามีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเอาข้าวเอาหยังมาให้เราก็ดีใจบางเทื่อเราก็กลุ้มใจก็นั่งแบบคิดทบทวนหรือ
โดย
อืม
ว่า ที่ผ่านมาเราบ่มีคนมายื่นมือมาช่วยเนาะเราก็
โดย
โดยเนาะ
คิดหลายสิ่งหลายอย่างโดยก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
โดย อื
เพิ่นได้ดินก็ดีใจนำเพิ่นหลาย
ม
โดย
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 แล้วทางเอื้อยเด้ซั้นมีข่าวมาแล้วบ่
แม่น้องหมวย
เพิ่นมาส่งข่าวอีกอยู่บ่
ก็เว้าตรงๆโลดเนาะโดย
โดย
โดย
ก็บ่กล้าเว้าหลายเพราะว่าเราบ่ขอคิดไปไกล
อ
โดย
ื
อืมโดยโดย
ม
เพราะว่าสิ่งนั้นมันสูงสำหรับเรา
แม่นแม่น
โดย
ถือว่าเรามีข้าวมีหมี่สู่ลูกกินก็ถือว่าบุญคุณพ่อแม่ช่วยเราหรือ
เนาะ
อื
ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเราก็ดีใจหลาย
ม โดย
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 เพราะว่า
มี
เราที่ผ่านมาเราก็ทุกข์อยู่แล้วเนาะเรามีอยู่มีกินก็ถือว่าสำหรับเรานี่ดีแล้วส่ำนี้
โดย อื ม
โดย
โดย เนาะอย่างน้อยก็รอลุ้นหั้นแหละอย่างน้อยก็ยังว่าเพิ่นให้ความหวังเรามาแล้วเนาะ
แม่นแม่นเนาะ
โดย
อ่าก็
แต่แม่น้องหมวยก็อายเดะ อายทีมงานทุกคนที่เข้ามาถามว่าแม่น้องหมวยมีดินมีดอนแม่น้องหมวยอายโดย
อืม
เพราะว่าแม่น้องหมวยที่ผ่านมาก็เป็นคนอายอยู่แล้วโดย
อืม อ
โด
ื
ถ้า
ม
ยโดย
หากว่า แบบคือเพิ่นก็ถามเป็นธรรมดาเนาะแม่น้องหมวยก็อายหน่อยหนึ่ง
แม่น เอ
โดย
โดยเพราะว่าเรามันคาดบ่ถึงว่าสิเป็นไปได้ดอก
า เอ
มันไกล
โดย
า
กัน เรากับดินมันก็คนละแห่งละหนแบบว่า
เออๆๆ อืม
เราบ่มีอยู่แล้วโดย
อ
ก็เลยบ่อยากเว้าไปไกลว่าก็เลยบ่อยาก
ืม
บอกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าแล้วแต่เมตตาน้องหมวยเนาะ
โดย
หรือว่ามีข้าวมีน้ำกินให้ลูกก็ดีใจหลาย
โดยโดย
โดย
โดย
คันสิว่าแล้วก็ถ้าว่าในสิ่งที่เพิ่น เว้ามาเนาะส่งข่าวมาถ้าว่า
โดย โดย
เป็นความจริงก็เราก็ย่อมือสุดศอกเนาะเอื้อยเนาะก็สาธุ
โดย
สาธุเนาะ
บุญคุณ โดยที่ว่าอย่างน้อยก็เพิ่นเบิ่งเห็นในความทุกข์ความยากเนาะอ
โดย
โดย
า
คือหมู่คู่แม่น้องหมวยมาก็ถามว่าดินดอนตอนหญ้าแม่น้องหมวยก็อายบ่กล้าตอบเพิ่นเพราะว่าเราเองก็ยังบ่ได้เห็นตัวจริงว่ามันแม่นบ่หรือบ่แม่น
อืม
โดยโดย
อืม
ก็เลยว่าบ่ขอตอบหมู่เพื่อนหมู่คู่มาถามเราก็อายโดย
เพราะว่ามันยังบ่เป็นแบบความจริงเนาะเอื้อยเนาะแม่น
โดย
โดยอ้าวก็ อย่างน้อยก็ยังว่ามีวี่แววเข้ามาเนาะ
แม่นๆมีแต่รุ่นซื่อเนาะ
โดย คือเราเองก็เราก็ตอบส่ำเราตอบได้ที่มันเป็นไปได้บ่สมควรบ่ก็เราก็บ่กล้าเว้าออกไปโดย
โดยก็รอลุ้น แม่น แม่นแม่นแม่นเนาะเพราะว่าเราสิเว้าไปหลายกว่านี้ก็บ่ได้
โดยโดย
โดย
เพราะว่าอย่างน้อยก็ แม่นอยู่ว่าเราได้ไปเบิ่งเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตกลงปลงใจว่าสิเป็นของเราเนาะเอื้อยเนาะก็เลยก็คือเอื้อยเพิ่นว่าแหละบ่าวทาเนาะก็บ่
โดย
แม่น
พาคิดไปไกลเนาะถ้าสมมุติว่าเราคิดไปไกลเกินถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งมันผิดพลาดขึ้นมาเนาะ
โดย โดย
เรานี่แหละบัดนี้ ทำใจยากอีก
โดย
แม่น
โดยผิดหวังอย่างใหญ่อีกเนาะ คันสิว่าแล้วก็มีแต่ว่าเราอยู่ไปกับปัจจุบันเนาะเอื้อยเนาะมีแต่ว่าคันคือว่าได้มาก็สาธุบุญคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
จั่งใดก็มีแต่ว่าให้เอื้อยเพิ่นสู้ๆต่อไปแล้วก็สิ่งที่จะเข้ามาก็ให้มันเป็นเรื่องจริงเนาะ
โดย
เพราะว่าก็แบบซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคือเห็นก็พากันอพยพมาสองครั้งนี้แล้วเนาะ ก็อาศัยอยู่ที่อยู่ดินอยู่ดอนเพิ่น ก็ยากยากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็อาศัยดินเพิ่น
โดย
ก็บ่รู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิแบบ มีโครงการมาอีกเนาะและให้ยับย้ายใช้สอยอีกหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ดินเพิ่นก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะถ้าว่าเพิ่นมีโครงการหยังมาเราก็ต้องได้ยับได้ย้าย
โดย
ว่าได้ย้ายไปต่อเนาะสมมุติเนาะ
แต่ ย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ก็แบบนี้แหละที่ว่าทีมงาน สายบุญเนาะ
โดย
บ้านสายบุญหั้นนะเพิ่นก็เป็นแบบนี้ คือกันเนาะแบบว่า
ก่อนเพิ่นสิมีทุกอย่างเนาะ
โดยที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นเนาะเพิ่นก็
เพิ่นเบิ่งเห็น
ย้ายไปเรื่อยๆเนาะถามแต่ละคนก็ย้ายไปเรื่อยๆเนาะบางเทื่ออยู่ไปบ่พอฮอดปีก็ได้ย้ายหั้นนะ
โดย ได้ย้าย
มันก็แบบซี้แหละเราอยู่ดินเพิ่นมันก็บ่มีหยังแน่นอน ว่าเพิ่นว่า บ่อนซนบ่อนอยู่เราก็สิเฮ็ดอลังการหลายมันก็บ่แม่นเนาะ
โดย
แม่น
บัดถ้ามื้อหนึ่งเราได้ย้ายไปหั้นนะ
เพิ่นสิมาสิหยังเนาะ
ก็สิได้ม้างได้หยังอีกโดยอันนี้ก็ยังดีอยู่ที่ว่าเพิ่น มีคนมาช่วยเหลือเนาะเอื้อยเนาะแบบว่ากับ
โดยแม่น้องหมวยก็ดีใจที่เพิ่นเห็นแบบว่า
พา จับพาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะยังว่ามีคนอันนี้อยู่
โดยเราบ่มีเงินให้หมู่เราก็มีของอยู่ของกินแบ่งปันให้หมู่ หมู่มาช่วยเวียกช่วยงานก็โดย
โดย
โดยเนาะ
เราก็แบ่งหมู่เป็นไข่เป็นหมี่เป็นข้าวหรือว่าหมู่เฮ็ดช่วยเราก็ต้องแบ่งให้เพิ่นกิน
อืม โดย
อืม
โดยเราก็บ่มีเงินให้เพิ่นเนาะก็คือเห็นนี่แหละเราก็ครอบครัวทุกข์ยาก
โดย <laughs> โดย
เราก็ยังขาดผัวไปแล้วบ่มีเสาหลักก็บ่มีแบบบ่เป็นหยังจักอย่างสาวมุกดาเอ้ย
อืม แม่นๆอันนี้หั้นยังดีอยู่ที่ว่ามีช่อง
โดยโดย
YouTube เข้ามาหาเนาะ
โดยโดย
ตอนแรกๆนี่เบิ่งเอื้อยนี่ก็คือสิคิดหนักอยู่เนาะบ่รู้ว่าสิดำเนินการต่อไปแนวใดนะกับชีวิตกับลูกกับเต้านี่แหละเพราะว่า คือว่าเราเคยอยู่กับครอบกับครัวเนาะอย่างน้อยเราบ่มีเรายังว่ามีลูกผัวครึ่งหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ
โดย
เนาะแต่มื้อหนึ่งเราขาดลูกขาดผัวมามันก็คือว่าแหละก็คิดยากอยู่ บัดถึงช่วงในหาแบบเราบัดลำบากเนาะเอื้อยมันก็ยากอยู่หั้นนะ ก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าสู้ๆกันต่อไปเนาะ
โดย
ก็เชื่อว่าผลบุญที่ทั้งเอื้อยทั้งน้องหมวยเฮ็ดมาก็สิได้รับเนาะก็คือจั่งแบบซี้แหละสิ่งที่ว่าบ่คาดคิดก็ยังมาเรื่อยๆ
โดย
โดยคือว่าเมื่อวานนี้เห็นว่าข่าวเมื่อบ้านเนาะ
โดย
โต
สาวบุญเพิ่นพาเมือหาแม่ยายแล้วก็พาเมือแล่นเรื่องใบสำมะโนครัว
อ
อื
ื
ม
ม
โดย
อยู่ดีมีแฮงเบิดอยู่บ่ทางพุ่น
โดยโดย
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่แม่น้องหมวยก็บ่จื้อทางเข้าบ้านปานใด <chuckles>
โอ้ อ้าว <laughs> แสดงว่าลืมแล้ว
โดนเติบอยู่เนาะ
โดย
ข้อยถามน้องหมวยว่าน้องหมวยเฮาเมื่อแต่ยังน้อยๆว่าซั่นตอนนี้เฮาจนใหญ่ <laughs> เออ
โดย เมื่อใบแม่เฒ่าเพิ่นก็กอดแม่น้องหมวยกับน้องหมวยก็ไห้แม่น้องหมวยก็ว่าบ่ไห้ก็อย่าแม่เอ้ยว่า
อืม อืมๆ
ลูกกลับมาหาแม่แล้วว่า
อ
โดย
ถึง
ืม
โดย
สิพลัดพรากจากกันลูกก็บ่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่
อา
ลูกไปด้วยความทุกข์ความยาก
ๆโดยจักปีแล้วซะเอื้อยที่แบบว่าบ่ได้หวนกลับคืนหั้นนะ
โดยโดย
ก็สิเว้าแล้วก็หลายปีแล้วแหละ
โอ
คือแม่
้
ฮอดบ่ประมาณ10ปีอะ
น้องหมวย สิประมาณ7-8นี่นะบ่
อ
อื
ื
คัน
ม
มโดยโดยโดย
ว่าไล่ก็โย่ หลายเติบอยู่
อืม
ไผท่าเอ้ย
โดย
โดยโดย
อืม
เพิ่นก็จนเฒ่าเติบ เพิ่นก็กอดลูกกอดหลานก็
โดย
แต่เพิ่นก็ยังเบิดบ่
ธรรมดา พ่อแม่น้องหมวยเสียมีแต่พ่อใหม่
โอ
อ๋อแต่แม่นี่แม่แท้ๆเนาะ
้มีแต่พ่อใหม่เนาะ
โดยแม่แท้ๆ
โดยโดย
อาๆๆโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่กับหลานกับน้องกิ๊บแล้วก็น้องเตย
อืม
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่
อา
แม่ก็ว่าอยากมาหลิ้นก็มาเด้อโดยแม่น้องหมวยว่ารู้ว่าพ่อแม่ยังอยู่หม้องเก่าก็มื้อใดแม่น้องหมวยมีโอกาสก็สิมาหลิ้นนำเพิ่น
โต อ
โดยเนาะ
โดืยคือว่านี่ก็มานำเพิ่นเมือเพิ่นก็คือว่าเรามานำเพิ่นอีกทีหนึ่งโดย
ม
โดยโดย
โดย
เราเมือหาพ่อหาแม่จั่งเมือทีหลัง
อืมโดยก็อย่างน้อยก็ยังว่าได้เห็นหน้าผู้พ่อเพิ่นเนาะยังรู้ข่าวคราวว่าเพิ่นอยู่ดีมีแรง
ผู้ใดบ่ แม่นถ้าคือ
โดย
โดยโดยถ้าคืออยาก
โดย
แม่
เมือก็เนาะปีใหม่เนาะ
โดย
ปีใหม่เป็นสงกรานต์ที่น่าสมุก
อืม จ้างค่ารถมื้อนี้เท่าใดเอ่ยแพงบ่ไปกลับนี่
โดย ประมาณถ้าไปกลับก็แสน แสนปลายเกือบ200,000นี่แหละ
เอาตีเป็น200,000 ได้ซะเนาะ
อืม
โดย
โดยโดย
อืมสองคนก็400,000ไปกลับเนาะ
แม่น้องหมวย
โดย
โอ้
ตกใจเบิดคิดว่าบ่มีใบสำมะโนครัวตัวเลข แต่ว่าพ่อแม่บ่เห็นแม่น้องหมวยเพิ่นก็ว่าเก็บไว้
อ๋อเพิ่นก็ยังเอาแม่น้องหมวยเข้าอยู่เนาะ
อ๋อก็ยังอยู่ในคือเก่า
น้องหมวยพร้อม
โดย
น้องหมวยพ่อ
โดยมีชื่อแม่น้องหมวยก็มีรูปแต่เป็นสาวเพิ่นก็เอาไปติดให้
อืม
โอ
อ๋อ
แม่น้องห้มวยก็คิดว่าเพิ่นสิลืมหรือว่ามันโดนนานแล้วก็
โดยโดย โดยโดย แม่นเพิ่น
บ่เห็นลูกเห็นเต้า
โดย
ก็ยัง
ย้านว่าเพิ่น
เอาเข้าสำมะโนครัวอยู่เนาะ
โดย
โดยอืม
โดย
ก็เลยว่า
อ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะ
ถ้าวันจันทร์พู้นแหละสาวบุญเพิ่นว่าเพิ่นแล่นให้แล้วตัวนี้
อืม
โดยโดย
โดย
จะแล่นได้ทางน้องหมวยเพิ่นสิได้เข้าเปิดศกเรียนใหม่ได้บัดนี้
โดย
อา
เพิ่นสิเริ่มต้นใหม่บ่สาวมุก
เริ่มต้นใหม่
บ่น้องหมวย
<chuckles>
<laughs> เริ่มต้นใหม่
สิเข้าโรงเรียนใหม่บ่บัดนี้
เลย
สิเข้าอยู่ห้องเก่าบ่อีหล่ะ
เออ
ก็
ม .3 ว่าซั่น
อิหยัง ม.3
ม.3
เออ
โดย
ขอขึ้นนำเพิ่น <laughs> เลยก็มาลุ้นกันต่อไปเนาะนี่แหละก็อย่างน้อยก็ยังว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
อื มโดยโดยม .3 โดยโดย
โดย
แม่น
แต่จากแต่ก่อนก็ออกด้วยความจำเป็นเนาะคือน้องมวยเพิ่นก็บ่ได้อยากออกโรงร่ำโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคือ
โดย
โดย
ทุกมื้อนี้ก็ ต้องใช้วุฒิการศึกษาทำมาหากินเนาะคันเราบ่เป็นตัวนี้ก็ปากกึกตัวนี้เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ลำบากตัวเองเนาะ
แม่น
โดย
อา
แต่ก็ยังดีอยู่เพิ่นก็เป็นตั้งใจเรียนสมเพิ่นอยากเรียนตัวไทยเพิ่นก็อ่านได้
อื ม โอ
เพิ่นก็อ่าน
้โดย
โดย
แตกทั้งไทยทั้งลาวก็ยังดีอยู่โดย
อาๆ
โดย
ต่อให้เพิ่
โดย
โดย
นออกมาปีหนึ่งแล้วเพิ่นก็ยังจื่อยังจำได้
อ๋อโดยอ้าวดีแล้วดีแล้วซะเนาะ
โดย
โดยอ้าวบัดนี้จั่งใดบ่าวทาเราบัดนี้
ครับบ่สมุกบัดนี้เนาะ
กลับเนาะ
โดยโดย
<laughs> โดยจั่งใดก็มีแต่ว่าให้เอื้อยกับน้องหมวยสู้กันต่อไปเนาะ
โดย
โดย
เอื้อย
ก็ให้เอื้อยเพิ่น
โดย
เนาะเอื้อยเนาะ
เป็นไข้ก็เซาไวเนาะสมุกเนาะ
โดย
โดยให้หายจากพยาธิโรคา
แม่นแม่น
ไวๆเนาะ
ไว
โดย
ให้กลับมาแข็งแรงคือเก่าโดยเบิ่งลูกเบิ่งเต้ากันต่อไปแล้วก็สู้กันต่อไปเนาะ
โดย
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 ช่วงนี้ก็อากาศมันก็เนาะสมุกอากาศเปลี่ยนเนาะ
อากาศเปลี่ยนก็เป็นหวัดเป็นไอน้องหมวยก็คือกันเด้ออีหล่าเด้อ
ก็ดูแลสุขภาพเนาะ ก็น้องหมวยแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่น
เบิ่งแยงตัวเองเนาะโดยอ้าวบัดนี้ทางนางก็สิได้กลับป่าเด้อเด้อโดยสำบาย
โดยก็ขอบใจเด้อสาว
โดย
ดี
มุกดาบ่ท่าเด้อให้อยู่ดีมี
สำบายดี
โดย
แรงเด้อเด้อโดย
โดย
โดยเนาะ
ขอบใจหลายๆ โดย
<laughs> โดยขอบใจขอบบ่เป็นหยังเนาะบ่าวทา
โดย
ถือว่าเอื้อยได้น้องหมวยได้เราก็ดีใจคือกัน
เราก็ดีใจนำเนาะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราพู้นแหละมีงานมอบก็ช่วยเหลือเพิ่นข้าวสารแต่โดนๆเนาะ
โดย
แล้วก็หันมาก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะเราก็ดีใจเนาะที่ว่าเราได้เผยแพร่วิดีโอลงไปก็ยังว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นเนาะยังว่าให้การช่วยเหลือเข้ามาก็ดีใจนำหลายๆเนาะโดยไปซะบ่าวทาเราบัดนี้เนาะเดินทางบัดนี้เนาะโดย
โดยไปซะเนาะ
โดย
สำบายดีเด้อทางเอื้อยทางน้องห
โด
โดย
มวยเนาะ
ย
สำบายดีเนาะ
โดย โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใหญ่ใจดีเราเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าเพิ่นให้สาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ทางครอบครัวแม่น้องหมวยในครั้งนี้หรือว่ามื้อนี้เนาะเอาจั่งใดก็ขอให้อ้ายจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคเนาะโทษให้ให้มาผ่านมารให้ให้มาเบียด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออ้ายเด้อเนาะขอให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้ออ้ายเด้อสาธุเนาะเอาถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดา บ่าวทากะต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี